วันนี้ผมมาที่ sculpture เป็นรูปที่ คนหนึ่งแบกอีกคนหนึ่ง มาตรงนี้ทำไมเพื่ออะไรมาเพื่อแจ้งไปยังทุก หมู่กลุ่มคณะ พรรค ม็อบ นะฮะ ที่เราแตกแยกกันอยู่เนี่ย นะครับ คือประเทศไทยเนี่ย ทุกคนต้องรู้ต้องเข้าใจประโยคนี้ที่ผมจะพูดต่อไปเนี่ยคือมันเป็นประเทศไทยที่ มีเผด็จการอยู่สองรูปแบบและไอ้สองรูปแบบเนี่ยมันผลัดกัน ถ้าสองรูปแบบนี้คือผิดผิดทั้งคู่พูดง่ายๆ ท่านไปอยู่ข้างไหนก็แล้วแต่ ข้างนั้นอาจจะเป็นรัฐบาล ไปข้างไหนก็แล้วแต่นะครับ อีกสักพักท่านก็จะเสียผู้เสียคน เมื่ออีกข้างหนึ่งมีอำนาจรัฐเป็นอย่างเงี้ย คือมันผิดทั้งคู่มันเป็นเผด็จการทั้งคู่มันเป็นเผด็จการ เผด็จการมันมีสองแบบเผด็จการรัฐสภากับเผด็จการ มีอาวุธ นะ ไอ้สองเนี่ย หมุนเวียนกันมาเป็นพรรคการเมืองก็มี นะฮะหมุนเวียนกันเป็นพรรคการเมืองก็แบ่งกันเป็นฝ่ายรัฐบาลอีกฝ่าย ฝ่ายค้านอย่างเงี้ย ผิดทั้งคู่ทั้งคู่เป็นเผด็จการหมดเลย เดินอยู่ในบนเส้นทางของเผด็จการบนเงื่อนไขเผด็จการ เป็นเผด็จการหมดท่านไปอยู่ข้างไหนท่านก็เจ็บตัวหมด เหมือนดาราทั้งหลาย ทุกคนรักชาติทั้งนั้นแหละ นะแต่ไอ้ชาติของเราเนี่ยมันเป็นชาติที่ผิดกฎผิดระเบียบผิดหลักวิชาการ มันจึงเป็นชาติที่น่าชัง ดังนั้นใครทุกคนชังชาติหมดอ่ะ ชังชาติหมดเพราะชาติมันผิดเพราะมันเป็นชาติตัวปลอมไง ถูกแล้วที่ทุกคนชังชาติอ่ะ มันไม่ผิดหรอกแต่ไอ้ฝ่ายหนึ่งเป็นรัฐบาลก็จะหาว่า เขาจะมาล้มตัวเอง ก็เลยไปอัดกันไปอัดกันมาอย่างเงี้ยเล่นกันไปอยู่อย่างเงี้ย แต่มันผิดทั้งคู่ <laughs> เพราะเป็นชาติที่ผิดมันเป็นชาติตัวปลอมชาติไทยตัวปลอม คนเวลาเข้าไปสัมผัสจะเอาความเป็นมาตรฐานหรือเอาความถูกต้องหรือจริยธรรมหรือมโนธรรมหรือคุณธรรมอะไรแล้วแต่พอไปจับปุ๊บ อ้าว มันก็ต้องชังชาติดิครับเพราะชาติมันผิดอ่ะ มันไม่ใช่ชาติที่ถูกนะมันเป็นชาติที่ปลอม มันก็ต้องชังชาติดิครับเพื่อจะให้ชาติ ดีเพื่อชาติดีอ่ะทำไมคนที่รักประเทศชาติก็จึงชังชาติอ่ะก็เพราะชาติมันเป็นชาติปลอม โปรดรู้ไว้ด้วยที่ไม่รู้กันเนี่ย นะ ทุกคนเข้าใจเป็นชาติไทยที่ถูกต้องไงคิดว่าเป็นประชาธิปไตยอีกต่างหาก ผิดทั้งคู่ฮะไม่ใช่ประเทศไทยตัวปลอม แล้วก็ไม่ใช่ชาติประชาธิปไตย เข้าใจไว้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นการที่ชังชาติถูกแล้วเพราะมันเป็นชาติปลอม ดังนั้นใครที่เป็นไป อยากให้ประเทศชาติดีไปอยู่ฝ่ายโน้นไปอยู่ฝ่ายนี้ ผิดหมด ผิดเพราะอีกฝ่ายเวลาชนะก็จะ ป้ายไปท่านก็ผิด อยู่ในสังคมลำบากอย่างที่เป็นอย่างที่เจอกันนั่นแหละประสบกันนั่นแหละครับ อย่างที่งงอ่ะแล้วงงกันไม่รู้ทำไมมันเป็นอย่างนี้งง <laughs> มันงงเพราะไม่เคารพ หลักวิชาที่ถูกต้องไงแค่นั้นเองเป็นเส้นผมบังภูเขา มันเป็นเส้นผมบังภูเขาแค่บังว่าคุณไม่เคารพหลักวิชานะไอ้คุณไปเคารพไอ้ตัวบุคคลเพราะประเทศไทยมันคนไทยมันติดตัวบุคคล ติดงอมแงมเลยตัวบุคคลเนี่ยแล้วเชียร์ไปไหนพาไปไหนไปแล้วก็พร้อมจะแหกกฎเสมอที่ ผู้นำพาไปไหนพาไปแหกกฎก็ไปแหกอย่างเงี้ย แต่ประชาชนไม่เคยคิดที่จะเคารพหลักวิชาเลยนะแค่นั้นเอง นะครับ ถ้าเคารพหลักวิชาท่านก็จะรู้ว่าอ๋อประเทศไทยมันตั้งหลักมาผิดเนี่ยใครมาชูอะไรมันก็ผิดหมดอ่ะ <laughs> มันผิดหมดนะไอ้แกนนำทั้งหลายก็ไม่รู้ว่าประเทศมันประเทศผิด ถ้ายังจะชูเดินอีกเส้นทางเนี่ยมันก็ผิดหมด แล้วเวลาไปมันก็ต้องมีฝ่ายเป็นรัฐบาลฝ่ายตรงข้ามกันว่างั้นนะมันก็หักล้างกันเพราะเราใช้ระบบรัฐสภาไง ระบบรัฐสภามันเป็นระบบที่แบบ หักล้างกันไปเลยนะ ก็เป็นระบบอย่างเงี้ยมันจึงได้เขาจึงได้เปลี่ยนให้มันลดลงมาเป็น ไอ้ประธานาธิบดีนะครับ พอเป็นประธานาธิบดีเวลามีปัญหามันก็ลบเฉพาะประธานาธิบดีแต่ประเทศไทยมีปัญหามันล้มกันไปเลยเลิกกันไปเลยแล้วก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนข้างกันเลยพูดง่ายใครชนะก็ได้ไปหมดใครแพ้ก็แพ้ไปหมดมันทำให้สู้กันอยู่ตลอด หนักหน่วง ป้ายสีกันตลอดเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเกลียดชังกันตลอดด่ากันตลอดซัดกันตลอดแบ่งข้างกันตลอดอย่างนี้มันจะอยู่กันเป็นสุขอ่ะมันใช่ประเทศไทยเลย มันไม่ใช่มันเพราะคุณทำผิดหลักวิชากันนะครับ ถ้าทำถูกหลักวิชา มันไม่มาทะเลาะกันไม่มาเกลียดชังไม่มาแบ่งข้างแบ่งฝ่ายกันแบบนี้หรอก มีแต่จะคุยกันด้วยดีสมมติว่าประเทศไทยได้ทำถูกหลักวิชานะเวลามีปัญหาขัดแย้งนะจะคุยกันอย่างสุภาพคุยกันด้วยดีด้วยเหตุด้วยผลคุยกันอย่างงดงามนะครับไม่ใช่แบบ ทุกวันนี้ที่มันใส่กันด่ากันซัดกันเพราะอะไรเพราะมันผิดทั้งคู่อะ มันผิดทั้งคู่มันพูดอีกข้างนึงข้างนึงก็ไม่เข้าใจไม่ฟัง ก็ไม่ฟังมันก็เลยต้องทำไมต้องด่า ประเทศไทยก็เลยด่ากันเหตุที่ด่ากันเพราะว่า ใช้หลักที่ผิด มันก็เลยต้องด่ากันอย่างนี้แหละไอ้นี่ก็ด่าไอ้ด่าอีกฝ่ายนึงฝ่ายนึงก็ด่าอีกฝ่ายนึงซึ่งทั้งสองฝ่ายผิดทั้งคู่ โดยขึ้นอยู่ว่าใครได้อำนาจรัฐเมื่อไหร่ก็ถูกต้องไม่ได้เมื่อไม่ได้อำนาจรัฐก็ผิด มันผิดทั้งคู่ แล้วมันก็หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้จนประเทศ เดินวนแล้ววนเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดังนั้นผมจึง มาเอาคน ที่ไม่รู้หลักวิชาใครที่รู้หลักวิชาตื่นเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยแล้วดูงานผมแล้วเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยแล้วก็ต้องแบกคนที่ยังไม่เป็นไปด้วยเพราะเราไม่มีเวลามันจะไปต้องรีบภายใน เนี่ย24 มิถุนายน 64เนี่ยมันไม่ทันภายใน2 เดือนเนี่ยไม่ทัน นะฮะ ไม่ทันทำไงอ่ะมันก็ต้อง24เดือนไหนเดือนไหนก็ได้ทุกวันที่24เป็นวันสิ้นสุดของรัฐบาลตู่2หมดยุคหมดสมัย ประชาชนก็จะใช้ระบบระบอบใหม่แล้ว โดยที่ไม่ได้เกลียดชังใคร ไม่ได้อยู่ข้างไหนเป็นข้างเป็นฝ่ายนะ คือเราจะมาเปลี่ยนระบบระบอบการปกครองใหม่เราจะทิ้งยุคเก่าแล้วเริ่มต้นใหม่ทุกคนเริ่มต้นใหม่หมดเลยดังนั้นจึงต้องแบกเอาคนที่ยังไม่ตื่นต้องแบกกันไปด้วยเนี่ย ลักษณะมันเหมือนแบก culture เนี่ย นะแบกกันไปด้วย นะแบกพาวิ่งไปวิ่งไปไหน วิ่งไป กับขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองเพื่อไปสร้างชาติไทยมหาอำนาจไง ดังนั้น พวกกลุ่ม3นิ้วตอนนี้กำลัง action กันอยู่นะเพราะฉะนั้นที่นี่แบกเอาไปด้วยแล้ว ผมก็จะเชิญนะฮะเพราะงานผมที่เชิญอยู่แล้วนะฮะ จะเชิญฝ่ายที่เข้าใจผิดหลงผิดอะนะ เกลียดชังชาติเกลียดชังสถาบันกษัตริย์เนี่ยเชิญมาเลยนะครับเชิญมาเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลเลยนะเชิญมาเลยนะเชิญมาร่วมรัฐบาลเฉพาะกาลเลยนะครับ แต่เมื่อท่านมาแล้วท่านก็จะต้องไป ทำคลิป ว่าท่านได้แปรพักแล้วเพราะผมจ่ายค่าแปรพัก12 ล้านท่านก็ต้องแปรพัก ถ่ายคลิปเห็นว่าแปรพักแล้วนะฮะ ว่ามันไอ้ที่ท่านไป ตามแนวทางธรรมศาสตร์มันเข้าใจผิด มันลงทางผิดเพราะประเทศมันมีสี่จันไรสี่จันไร ประเทศมันมีสี่จันไรอยู่สี่อันนะฮะที่ทำบ่อนทำลายประเทศ1ขบวนการ คอมมิวนิสต์2ขบวนการประธานาธิบดีซึ่งคณะ ธรรมศาสตร์นี่แหละนะคณะราษฎรนะธรรมศาสตร์นะประธานาธิบดี ไอ้จันไรที่3ก็คือ ไอ้ประชาธิปไตยปลอมก็คือเผด็จการนั่นเองก็คือเผด็จการนะ ก็คือทหารนั่นเองครับเผด็จการนะครับ อันที่สี่นี่คือศาสนาแต่ศาสนายังไม่เกิดยังจุดไม่ติดมันสามอันนี้มันคลุกกลุ่นหมุนอยู่ดังนั้น คนรุ่นใหม่ก็จะหลงไปกับสามอันเนี้ยโดยพระธรรมศาสตร์จะหลงไปเยอะนักศึกษาหลงไปเยอะดังนั้นนักศึกษาที่หลงไปแล้วก็ แสดงตัวแสดงตนเลยทำคลิปเลยว่าอ๋อเข้าใจผิด เดินทางผิด อุดมการณ์อันนั้นมันเป็นสิ่งจัญไรของประเทศมันมีมาตั้งนานแล้ว ท่านยังก็จะทำต่ออีกทำยังไงท่านก็ไม่ประสบความสำเร็จ ทำยังไงมันก็ไม่จบประเทศไม่ออกดังนั้นทิ้งหมดเลยคือทิ้งหมดเลยนะฮะทิ้งหมดเลยมาเริ่มต้นใหม่ทุกคนอ่ะ ทุกคนมาเริ่มต้นใหม่ใหม่หมดเลยประเทศไทย ต้องทิ้งเพราะทุกคนเป็นคนไทยตัวปลอมหมด ทั้งประเทศนะฮะเป็นคนไทยตัวปลอมหมดจนกว่าท่านจะดูคลิปผมเนี่ย ดูแล้วเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยแล้วท่านก็ เลือกทางใหม่เดินทางใหม่เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยใช้ระบบระบอบใหม่ทุกคนไปเริ่มต้นใหม่หมดเท่าเทียมกัน ดังนั้นใครที่ยังไม่เกิดปัญญาก็ต้องแบกเข้าไปรีบไปนะเพราะฉะนั้นก็ ขอเชิญกลุ่มที่ธรรมศาสตร์ยัง เดี๋ยวนี้ยังหนีก็เซิร์กันอยู่ <laughs> มาแสดงตัวแสดงตนเลยที่นี่ฮะมาเลยมาร่วมที่นี่ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง นะเพียงแต่ท่านต้องมา ทำคลิปให้เห็นว่า ไม่เอาแล้วไอ้ของเก่านะ แล้วก็ พร้อมที่จะเดินของใหม่ใช้ของใหม่แล้วเพราะเข้าใจถูกแล้วเพราะของใหม่ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับประชาชนเลย ไม่ได้ให้ความมั่งคั่งนะครับ ส่วนสถาบันกษัตริย์ที่ท่านเกลียดนั่นนะแล้วท่านจะไปเกลียดทำไมอ่ะ สถาบันกษัตริย์ประเทศไทยไม่มีอำนาจเลยไม่มีอำนาจเป็นแค่ตายางแล้วเขาก็ ถูกอ้างถึงเอามาใช้นะครับ ถูกอ้าง ที่ท่านฟังมาหรือถูกอ้างนั่นแหละนะครับ เอาละ ก็เอาคิดง่ายๆให้คิดง่ายๆอย่างนี้นะว่าท่านมี12ล้านท่านมีอำนาจแห่งรัฐ ท่านไปจะไปวุ่นวายไป worry อะไรกับสถาบันกษัตริย์สถาบันก็อยู่ส่วนสถาบันกษัตริย์ไป คือประเทศนี้ยังไงก็ต้องมีสถาบันกษัตริย์เข้าใจไหมครับมันเป็น kingdom มันเป็น kingdom ยังไงก็ต้องมีสถาบันพระมหากษัตริย์ ไอ้การที่ประเทศจะเป็น kingdom จะเป็น president จะเป็นอะไรเนี่ยมันไม่ได้เป็นสั่งกำหนด มันขึ้นอยู่กับ ไอ้อัตลักษณ์ตัวตนของเรามันเป็นแบบนี้มันก็เป็นแบบนี้ ท่านจะไปฝืนทำไม ธรรมศาสตร์จะไปฝืนทำไม มันฝืนมาตั้งแต่2475ไม่ประสบความสำเร็จตั้งแต่2475ก็ยังแค้นฝังใจจนกระทั่งมาถึง14ตุลาก็ยังไม่สำเร็จก็ยังแค้นฝังใจลากมาจนถึงบัดนี้แล้วจะเอาให้สำเร็จจนได้แล้วคิดอยู่ท่าเดียวจะไปต่อสู้ต่อสู้ต่อสู้มันบ้าสิ้นดี มันไม่จำเป็นต้องไปต่อสู้ทำลายทำล้างกันอย่างนั้นวิธีที่เกิดปัญญาก็มีอย่างที่ผมเสนอเนี่ยเป็นทางปัญญาเลยเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยท่านเกิดปัญญาแล้วท่านไม่ต่อสู้เลยไปสู้ทำไมมันคนไทยด้วยกันทั้งนั้น นะครับ และที่นี่ท่านก็ได้อำนาจแห่งรัฐไปเรียบร้อยแถมมีทุนสำรองคนละ12ล้านบาท ทั้งทุนต่างประเทศทุนในประเทศโอ้โหท่านเป็นนายทุนอะไปลงทุนที่ไหนก็มีความมั่งคั่งไปที่ไหนใครก็ต้อนรับเพราะเป็นคนไทยตัวจริงไงไม่ใช่คนไทยตัวปลอมอย่างทุกวันนี้ คนไทยตัวปลอมท่านก็หนีกระเซาะกระเซิงเนี่ยไปประเทศไหนเขาก็ ไม่ต้อนรับอ่ะ <laughs> เลิกได้แล้วไอ้เส้นทางธรรมศาสตร์บ้าๆบอๆนะครับนะฮะเพราะฉะนั้น ผมก็จะเชิญเนี่ย นะที่หลงผิดกันอยู่นะเอาที่ เอานางงามเพราะว่านางงามนี่ ผมเชิญนางงามมาอยู่แล้วนะคุณปวิสุดาคุณปวิสุดาไม่เกี่ยวเพราะคุณปวิสุดานี่เขาให้มาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วตั้งแต่ ปี62ในคำตอบของการประกวดนางงามจักรวาลนั่นแหละเส้นทางสายกลางนั่นแหละทำให้ผมเกิดปัญญาเกิดพลิก เปลี่ยนเป็นเอาผู้หญิง มานำครึ่งหนึ่งเลยมานำแบบเต็มตัวเลยเป็น นะแล้วก็พาประเทศเข้าสู่โหมด แม่ผู้ให้กำเนิดตั้งครรภ์คือพาประเทศเข้าสู่โหมดตั้งครรภ์ แล้วผู้หญิงมาเป็นสัญลักษณ์แม่ผู้ให้กำเนิดแล้วผู้หญิงก็มาแล้วมาเป็นแม่ทัพจริงๆด้วยไม่ใช่พ่อทัพอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เอาเป็นแม่ทัพนะครับ เป็นผู้หญิงมาดูแลกองทัพเลยนะครับดังนั้นก็เชิญเจ้าผู้หญิงนางงามทั้งหลายมานะครับ ก็มีใครมาริยา อะไรผมเชิญมาสลาหมดอะเอาตั้งแต่ป๊อปอาริยาปวินสุดา อมาริยา อแมนด้าอันนี้ก็ได้แล้วก็ ธนุชยา กลับซะ โดยเฉพาะ ชยาธนุชเนี่ยเข้าใจผิดนะครับต้องกลับต้องเปลี่ยน <laughs> ผมเลยเปลี่ยนชื่อซะเลยเป็นธนุชยา <laughs> ลงสลานะครับ อะไรกันยานิสาอย่างเงี้ย ยานิสานี่เขาพูดชัดเจนนะ ไม่ใช่ล้มคนเขาต้องการล้มระบบระบอบที่มันไม่ถูก ใช่ประเทศไทยมันผิดหน่อยระบบระบอบมันผิดดังนั้นเชิญมาที่นี่ มาเห็นระบอบที่ถูกต้องที่แท้จริงนะครับเพราะนั้นเชิญมาคนที่เข้าใจผิดทั้งหมด เชิญมาครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ